สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ใน Minecraft พี อี วันนี้เราจะมารีวิวสวนสัตว์กันนะครับ เข้าไปเลย โรงแรกก็จะเป็นอะไรวะเนี่ย เสือหรือแมว น่าจะเป็นเสือนะ อันนี้ก็เป็นม้า ไปดูกรงต่อไปเลย นี่ก็น่าจะเป็นม้าป่า นี่วัวแดง แกะน้อย สีขาว อุ้ยหาย โอ้ หายไปมากเลย ที่จริงใส่ไว้ แต่สัตว์แต่ละชนิดก็อย่างละห้าตัว โอ้นี่กระต่ายอยู่ครบ นี่ก็ม้าคนละสายพันธุ์ นี่ก็ม้า โอ้มาเยอะมาก นี่ก็หมู หมูครบ นี่ปลาหมึกนะครับ นี่ก็ม้าเขียว นี่เป็นไอ้ม้าเหมือนกัน เป็นม้ากระดูก ม้าไม่มีอะไรกิน นี่วัว นี่ก็ไก่น้อย โอ้เริ่มใหญ่ละไม่น้อยละ นี่ก็เป็นน่าจะโกเลมนะ เข้าไปโกเลม อ๋อสโนว์ สโนว์เราไปดูป้ายข้างหน้ากันนะครับ นี่ครับ S Z O O ซู นี่ครับ สวนสัตว์ของผม ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ